สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในคาบนะวิชาประวัติศาสตร์ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันเรื่องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ถ้านักเรียนทุกคนนะครับอยากได้สื่อเพิ่มเติมนะครับ นักเรียนเข้า Google นะครับ แล้วก็ search นะครับคำว่าการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ดี แอล ที วี นะครับ นักเรียนก็จะเจอสื่อนะครับ ดี แอล ที วี นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะครับ เพราะว่าครูก็นะครับนำสื่อมาจาก ดี แอล ที วี เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูกันว่านะครับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ สถาปนาขึ้นมาเมื่อไรนะครับ ใครเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ครูก็มีคำถามนะครับมาให้นักเรียนนะครับช่วยกันตอบนะครับหนึ่งคำถามนะครับคำถามก็คือ เพราะเหตุใดพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งทรงย้ายราชธานีจากฝั่งตะวันตกนะครับมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา นักเรียนทุกคนพอจะทราบคำตอบไหมครับ อ่าถ้าไม่ทราบนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อ่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาดูกันก่อนว่ากรุงรัตนโกสินทร์นะครับสร้างขึ้นนะครับนะครับในพศนะครับสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งนะครับทำไมนะครับรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยต้องย้ายนะครับเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาเป็นรัตนโกสินทร์ในปัจจุบันนี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับ ข้อหนึ่งทำเลที่ตั้งของกรุงธนบุรีมีชัยภูมิไม่เอื้อต่อการป้องกันข้าศึกนะครับก็คือ กรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองอกแตกนะครับอยู่ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยก็ทรงย้ายนะครับราชธานีมาอยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ทางทิศตะวันตกเนี่ยแล้วก็ทางทิศใต้มีแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นปราการป้องกันข้าศึกที่ดีนะครับข้อที่สอง ทางฝั่งตะวันออกนะครับ มีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเป็นชัยภูมิที่ดีแล้วยังเป็นที่ราบที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็มีขนาดกว้างใหญ่ด้วยนะครับข้อที่สาม ทางทิศตะวันออกนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นชุมชนนะครับชาวจีนนะครับที่อาศัยอยู่มานานแล้วแล้วก็สร้างความเจริญนะครับให้แก่พื้นที่ตรงนั้นนะครับรัชกาลที่หนึ่งก็เลยทรงนะครับย้ายนะครับเมืองหลวงนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ต่อไปมาดูข้อเสียบ้างว่ากรุงธนบุรีเนี่ยมีข้อเสียอะไรทำไมรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยต้องย้ายนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับที่ตั้งของกรุงธนบุรีนะครับ อยู่บริเวณคุ้งของแม่น้ำเจ้าพระยาจึงถูกน้ำกัดเซาะตลิ่งอยู่ตลอดเวลานะครับข้อที่สองพระราชวังเดิมนะครับของพระเจ้าตากนะครับมีวัดขนาบนะครับทั้งสองข้างก็คือวัดอรุณราชวรารามนะครับหรือวัดแจ้งแล้วก็วัดโมลีโลกยารามนะครับหรือวัดท้ายตลาดนะครับทำให้ไม่สามารถจะขยายนะครับพระราชวังให้มีขนาดใหญ่ได้นะครับข้อที่สามกรุงธนบุรีนะครับเป็นเมืองอกแตกนะครับมีแม่น้ำผ่ากลางเมืองนะครับทำให้ทิศตะวันตกเนี่ยนะครับข้าศึกเนี่ยสามารถโจมตีได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับแล้วก็จะมาดูเป็นแผนที่นะครับอันนี้นะครับคือแผนที่ของนะครับกรุงธนบุรีนะครับนักเรียนจะสังเกตว่านะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับไหลผ่ากลางเมืองเป็นเมืองอกแตกแล้วความแรงของน้ำเนี่ยก็จะกัดเซาะตลิ่งนะครับกินพื้นที่ดินนะครับพื้นดินไปเรื่อยๆนะครับส่วนทางนี้ครับทิศตะวันตกนะครับเวลาพม่าหรือข้าศึกเนี่ยยกทัพมาก็จะสามารถตีเมืองทางนี้ได้โดยสะดวกนะครับแต่ถ้าจะมาตีฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะต้องข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาซึ่งมันลำบากในการข้ามนะครับรัชกาลที่หนึ่งก็เลยทรงย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ แผนที่นะครับทั้งกรุงธนบุรีแล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์นักเรียนสังเกตนะครับว่าทิศตะวันออกนะครับ จะเป็นพื้นที่บริเวณที่มีความกว้างใช่ไหมครับนักเรียนนะครับ ส่วน ทิศตะวันตกเนี่ยนะครับนักเรียนจะเห็นนะครับ มีวัดอรุณใช่ไหมครับแล้วก็วัดโมลีโลกยารามนะครับซึ่งอยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้ของพระบรมราชวังนะครับของพระเจ้าตากนะครับทำให้วังของพระเจ้าตากเนี่ยไม่สามารถขยายนะครับให้มีความกว้างและก็ใหญ่ได้นะครับต่อไปนะครับเรามาดูปัจจัยนะครับที่ส่งผลให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งนะครับมียุทธศาสตร์ที่เหมาะสมก็คือมีแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเป็นปราการธรรมชาติทางทิศตะวันตกแล้วก็ทิศใต้นะครับเราก็แค่มาขุดนะครับ คลองเพิ่มเติมคือทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ทิศเหนือนะครับให้มันล้อมนะครับกรุงให้ให้มันล้อมพระราชวังนะครับจะได้เป็นนะครับปราการธรรมชาติในการป้องกันข้าศึกได้นะครับข้อที่สองเป็นศูนย์กลางทางการค้าเพราะว่านะครับกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับติดอยู่กับปากแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับซึ่งเป็นทางออกสู่ทะเลได้สะดวกสบายนะครับข้อที่สาม มีพื้นที่อุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่าดินนะครับบริเวณกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นดินตะกอนที่แม่น้ำนะครับพัดมาทับถมกันนะครับดินจึงมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะแก่การทำอาชีพเกษตรกรรมนะครับซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยนะครับข้อที่สี่ครับเป็นแหล่งรวมอารยธรรมเพราะว่านะครับ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยอยู่ระหว่างนะครับชาติตะวันตกกับชาติตะวันออกครับหรือประเทศจีนประเทศอินเดียหรือก็ต่างชาติอังกฤษฝรั่งเศสนะครับการที่เขาจะเดินทางมาติดต่อค้าขายเนี่ยนะครับเขาจะต้องแวะนะครับกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเพื่อนะครับ เปลี่ยนถ่ายอาหารนะครับแวะพักนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะครับข้อที่ห้า ความสามารถของผู้ปกครองผู้ปกครองก็คือพระมหากษัตริย์นะครับที่มีความสามารถนะครับในการพัฒนาให้นะครับกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองได้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับ ใบงานนะครับครูก็จะมีงานให้นักเรียนเนี่ยสองข้อง่ายๆเมื่อนักเรียนศึกษานะครับที่ครูเนี่ย ให้นะครับความรู้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยมาทำใบงานสองข้อนะครับเมื่อนักเรียนนะครับทำใบงานเสร็จแล้วนะครับก็ให้นำมาส่งครูนะครับในวันที่นักเรียนเนี่ยมารับใบงานที่โรงเรียนนะครับสำหรับวันนี้นะครับในวิชาประวัติศาสตร์นะครับครูก็ต้องนะครับขอสวัสดีนะครับแล้วก็จบนะครับการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ